สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่เนี่ย ได้ยินเสียงห่าน นั่งทำคลิปกรีดต้น ต้นผักหวอซุ่น นั่งทำคลิปไปแล้วก็เปิดหน้าต่างด้วย ได้ยินเสียงห่าน ก็เลยบอก เอ๊ะ เป็นไปได้ไหมที่ห่านได้ยินเสียง <chuckles> มันคงเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่านี่อยู่สูง อยู่สูงมากนะคะ แล้วก็ มันเป็นไปไม่ได้ที่ห่านจะได้ยินเสียง แต่เสียงห่าน เสียงห่านร้องดังจริง เสียงจากข้างล่างเนี่ย มันจะดังขึ้นมาข้างบนค่ะ จะได้ยินชัด แต่ข้างบนเวลาเราพูดเนี่ย ข้างล่างคงไม่ได้ยิน แต่ก็ไม่กล้าที่จะตะโกนลงไปเรียกห่านนะคะ อากาศ วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตก ไม่เห็นจะตกเลย มันเป็นพยากรณ์อากาศรวม ที่เดินไปเมื่อวานเนี่ย ซากุระยังเป็นดอก เป็นดอกตุมๆเหมือนกับดอกต้นนุ่น ใครที่หาก ถ้าหากรู้จักต้นนุ่น ฝักนุ่นน่ะ จะรู้ อู้หู อู้ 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 อู้ย ฝูงพิราบ ฝูงพิราบ ฝูงเดิม นั่น โอ้โห โอ้โห อีกสักครั้งสิ โฉบอีกสักครั้งสิ โอ้โห นั่นแน่ โอ้ นั่น แต่เขาก็ไม่เคยบินเฉียดข้างกระจกนะ โห ถ้าพิราบบินเป็นฝูงมาเฉียดข้างกระจกเนี่ย จะสวยมากๆ โอ้โห กี่โฉบเนี่ย โอ้ย หลายโฉบ โอ้ หลายโฉบ อุ้ย ถ้าเป็นคลิปสั้นได้คลิปพิราบโฉบนี่ สุดยอดเลย แล้วคลิปนี้ไม่ได้กดปุ่มกันสั่นด้วย อุ้ย เสียดายจัง โอ้ กี่โฉบเนี่ย นั่นน่ะ โอ้ เสียดาย ห่านอพยพไม่บินผ่านเส้นนี้ ห่านที่บินให้เห็นน่ะ เป็นห่านที่อยู่แถวๆนี้ไม่ได้อพยพไปไหนนะคะ ช่วงนี้ห่านอพยพยังไม่บินกลับมา เขาจะบินกลับมาราวๆเดือน เอ๊ะ เดือนไหนนะ ลืมซะแล้วค่ะ จำได้แต่ว่าเขาจะเริ่มอพยพหนีหนาวช่วงเดือนตุลา นี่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  แต่นี่เป็นนกพิราบนะคะ ไม่ใช่ห่าน โอ้โห กี่โฉบเนี่ย โอ้ เยี่ยมมาก <laughs> โอ้ เยี่ยมจริงๆ นี่ซูมนะคะ ถึงได้มองเห็น ถ้าไม่ซูมมองไม่เห็น นั่น หยุดแล้ว เห็นฝูงนกพิราบแล้ว ไม่เคยลืมรถคันหนึ่ง อย่างที่เล่าเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ อย่างที่รถจอดอยู่ริมฟุตบาทเนี่ย เขาจอดเพราะว่า อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าที่จอดรถมันแพง เขาก็ขับตะวไม่ใช่ว่าขับมาปุ๊บจะมีที่ว่างให้จอดเลยนะ ไม่ใช่นะคะ ต้องขับวนไปวนมา โชคดีก็ได้ที่จอด ยิ่งช่วงเนี้ยค่ะ ตึกขึ้นอีกหลายแท่ง คนที่ไม่มีที่จอดรถเนี่ย คงวนหาที่จอดรถนานเลยแหละ แต่ที่จะเล่าให้ฟังไม่ใช่จุดนี้นะคะ จุดนู้นบรุกลิน ที่ไปเจอก็ขึ้นสะพานไป แล้วก็ไปฝั่งบรุกลินที่เคยให้ดูที่มีตึกอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ มันจะมองไม่เห็นตรงจุดนี้เพราะว่าตึกเหล่านี้บัง ก็ไปเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่ริมถนน มันจะมีหลายคันเลยนะคะ จอดเรียงราย แต่มีอยู่หนึ่งคัน <laughs> มีแต่ขี้นกพิราบเต็มรถเลย ตั้งแต่หลังคารถกระจก เขาจะไปเสียค่าล้างรถน่ะ เยอะเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตรงจุดนั้นมันอาจจะว่างทุกวัน เพราะว่าคนคงจะรู้อะค่ะว่าไม่จอดหรอกเพราะพิราบไป ไปขี้ใส่ มันไม่คุ้มกับค่าล้างรถ พอเห็นแล้วอดหัวเราะไม่ได้อะ ขี้นกพิราบเนี่ยมีอันตรายนะคะ มีไวรัสเยอะมาก เขาถึงบอกว่าใครที่เป็นโรคเกี่ยวกับปอดและหลอดลม แล้วก็ทางเดินหายใจเนี่ย ทางเดินลมหายใจ ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่า ต้องหลีกเลี่ยงมากๆเลยนะ สถานีรถซับเวย์หลายสถานี จะมีนกพิราบไปอาศัยอยู่ จะขี้นกพิราบจะเยอะมากอะ ต้องกลั้นหายใจเดินตรงจุดนั้น แล้วมันจำเป็นที่จะต้องเดินด้วยอะ ต้องเดินผ่านจุดนั้นด้วย ต้องกลั้นหายใจเลยอะค่ะ เห็นไหม ดูสิ มองไม่เห็นห่าน แต่ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงจริงๆค่ะ ห่าน ห่าน เสียงดังเลย วันนี้คงไม่ได้ลงไป ลงไปก็ไม่เอาอะไรไปให้กินแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เขาชอบนั้นมัน มันต้องเป็นเพียงยอดหญ้า ดีแล้วล่ะค่ะ เขาจะได้กินยอดหญ้าแล้วก็กินเหยื่ออยู่ใน ในเวิ้งน้ำนั้นเนี่ย ตรงจุดนี้ไม่มองเห็น มองไม่เห็น เอ็มพา เอ๊ย พูดผิดค่ะ มองไม่เห็นองค์การสหประชาชาตินะคะ เพราะมุมนี้บัง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ เสียงเฮลิคอปเตอร์ อุ๊ย ชอบมากเลย พิราบฝูงนั้น ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ